โอ้ยทุกคนหัวทิ่มนะคะทุกคนคือแบบ เขียนไม่เป็นอ่ะเธอ ทิ่มเขียนไงพออีมอทีไม่โทรนางเอก
สวัสดีอ่ะพี่
อืม ไม่มีแล้ว คือทุกคน อุ้ยเขาพูดคำหยาบด้วยขอสุมาเตอร์นะคะที่พูดคำหยาบ อุ้ย วันนี้เราก็ไปโรงเรียนมาใหม่ๆเลยนะคะ
เอาเอ็มไปอาบน้ำมามันอยู่อย่างนี้นะเฮ้ย
ก็กดไปเลย อุ้ยพูดคำหยาบอ่ะ เงี้เพื่อนไม่รักแล้วนะคะทุกคนก็คือพูดแง่แง่แง่ค่ะทุกคนคือน่ารักมากเลยเนี่ย
เกียร์โทรศัพท์มันบอกกำเดี๋ยวยืมยืมกำเดี๋ยว
ก็คือแบบน่ารักมาก คือทุกคน คือ เพื่อนเราอะมันไม่เล่นด้วยไง คือแบบ คือแบบ ทำไมอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ ด้วยนะคะ คลิปไร้ประโยชน์